มาถึงช่วงที่ 2 ของรายการคือช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บนะครับโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของ Maybank กิมเองนะครับวันนี้ให้เทคนิคมา 2 ตัวนะครับตัวแรกนั่นคือตัวของ CK นะครับเรียกว่าคุณอภิวัฒน์มองดูเส้นกราฟแล้วต้องบอกเลยว่าลุ้นฟื้นตัวนะครับในรอบสั้นให้แนวรับ CK ที่ 17 บาท 50 สตางค์แนวรับถัดไปอยู่ที่ 17 บาทสำหรับแนวต้านของ CK อยู่ที่ 18 บาท 10 สตางค์แนวต้านถัดไปอยู่ที่ 18 บาท 50 ราคาหุ้นของ CK ปิดที่ 16 บาท 70 สตางค์ 17 บาท 60 สตางค์ลดลง 60 สตางค์คิดเป็น 3.30% นะครับนั่นคือตัวของ CK นะครับมาถึงสุดแซ่บตัวที่2นะเมกาหรือว่า MEGA นะครับวันนี้ต้องบอกเลยว่ารูปแบบของกราฟแล้วนะคุณวิภาบอกว่าโอ้โหบวกสวนตลาดนะครับเรียกว่าให้แนวรับเมกาที่ 39 บาทสำหรับแนวรับถัดไปอยู่ที่ 37 บาท 75 สตางค์สำหรับแนวต้านอยู่ที่ 40 บาท 50 แนวต้านถัดไป ป้ายหน้าอยู่ที่ 41 บาท 75 สตางค์ซึ่งวันนี้ราคาหุ้นของเมกาปิดที่ 40 บาท เพิ่มขึ้น 2 บาทคิดเป็น 5.26% นะครับนี่คือ 2 หุ้นสุดแซ่บนะ2เทคนิคสุดแซ่บโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนะถือว่าเป็นกระบี่เบอร์หนึ่งด้านของเทคนิคของเมย์แบงค์เขานะว่าท่านผู้ชมผู้ฟังฟังแล้วค่ำคืนนี้ลองไปดูกราฟที่ว่าว่ากราฟที่คุณ อภิวัฒน์มาเนี่ยเขามองแบบนี้เรามองอย่างไรคิดประการใดเพื่อจะใช้ สิ่งเหล่านี้มาประกอบในการตัดสินใจในการเล่นในเชิงของสายเทคนิคนะครับผม